ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เจ้าบ่าวยอมพูดแล้วจะเลือกอยู่ข้างใคร จากกรณีเมียหลวงถือทะเบียนสมรสบุกงานแต่งงานสามีที่ไปแต่งกับหญิงคนอื่น จนเป็นเรื่องราวโด่งดังและเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ล่าสุด ทีมข่าวสามารถติดต่อพูดคุยกับตำรวจนายนี้ได้ ซึ่งทางตำรวจหนุ่มก็เปิดเผยว่าในเรื่องความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมด ตนเองที่เป็นคนผิดตนเป็นคนก่อปัญหา ตนขอยืดอกรับผิดอย่างลูกผู้ชาย และขอร้องว่าอย่าไปโทษหรือด่าฝ่ายเจ้าสาว เพราะเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ถ้าอยากด่า อยากโทษให้มาด่ามาโทษตนเพียงคนเดียว เพราะทุกวันนี้ทุกคนก็เครียดและอับอายมากพออยู่แล้ว ส่วนในเรื่องที่จะกลับไปคืนดีหรือปรับความเข้าใจกับภรรยาหรือไม่นั้น ได้รับคำตอบว่าเมื่อเหตุการณ์บานปลายมาขนาดนี้ ตนเองขออยู่เป็นกลาง เลือกที่จะไม่อยู่กับใครทั้งสิ้น ส่วนลูกสาวทั้งสอง ตนเองยืนยันว่าจะส่งเสียเลี้ยงดูอย่างดีตามหน้าที่ของพ่ออย่างสุดกำลัง ขณะเดียวกันก็มีรายงานทางร้านทองในห้างสรรพสินค้าในเมืองชัยนาทนั้น ที่เจ้าสาวตามคลิปทำงานอยู่ ได้มีการสั่งพักงานพนักงานรายดังกล่าว โดยไม่มีกำหนด ซึ่งมีผลตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อย นั่นเองล่ะค่ะ